สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องฟิกเกอร์ Harley Quinn ตัวร้ายจากฝั่ง ดี ซี จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สำหรับวันนี้เราจะมา unbox figure Harley Quinn นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายตัวโปรดของผมจาก ดี ซี เลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าชอบมากกว่าโจ๊กเกอร์ด้วยซ้ำนะครับ Harley Quinn เนี่ยเปิดตัวใน comic ของแบทแมนนะครับ แล้วก็ได้มีการโลดแล่นนะครับในภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็น Suicide Squad นะครับ รวมถึงหนังเดี่ยวของ Harley Quinn ด้วยนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นโทน dark นะครับ ให้รู้ว่านี่คือตัวร้ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวกล่องมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวฟิกเกอร์ข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ห่อแยกชิ้นมากับฐานนะครับ ตัวฐานก็จะเป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Harley Quinn นะครับ อยู่ตรงฐาน ส่วนตัวฟิกเกอร์ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ลงสีได้ดี แล้วก็รูปลักษณ์ตัวละครท่า pose เนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยนะครับ ก็จะไม่สามารถขยับได้นะครับ เพราะว่าเป็นฟิกเกอร์ตั้งโชว์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟิกเกอร์ Harley Quinn นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยนะครับ ผมชอบตัวร้ายตัวนี้มากก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้ซื้อมาเก็บนะครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงก็เลยได้ทำการ unbox นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันสำหรับการ unbox ของ J-HERO Channel วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ